ก็ไม่ได้ไปนะ
น้ำมือได้เลยน้ำมือได้ แต่ก็กินไม่ได้
ค่ะ
ปกติชิ้นละหกสิบเก้าค่ะแต่เดี๋ยวจะให้สามชิ้นเก้าสิบเก้าบาทถ้าใครรอได้
ไม่ได้ เป็นจ้า จ้า น้ำมือได้
ยูก็จัดการได้เลย
เดี๋ยวจะให้สามชิ้นเก้าสิบเก้าบาทนะคะให้ sharp liner ให้มาสคาร่าและก็ให้ลิป
ได้จะชอบ กินกลางไม่ได้ต้องนั่ง
ทุกคนคะใครว่างบ้างคะขอไปนอนด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยไม่มีใครรักเจนนี่แล้วค่ะ มีแต่คนไล่มีแต่คนไม่อยากอยู่กับเจนนี่
ไปเลย
บ้านใครว่างบ้างคะมารับหน่อย โอ้ยบ้านพี่ว่างเหรอมารับเลยได้ไหมเดี๋ยวเจนนี่เก็บของเลยป้าแนนเก็บของให้เจนนี่เลยเจนนี่จะไปนอนบ้านของ คุณอะไรน่ะ
มันไม่อยาก
แล้วยูรักแม่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมยูก็ไม่ตอบแม่ก็ไปนอนบ้านคนที่เขารักแม่ ยูรักแม่ไหมคะ
ไม่
นั่นไงพี่ยายนอนพื้น ยิงตั้มยิงจำ พี่ยายนอนเปลื้อ เมื่อกี้ดีต้ามันคือมั่นใจมากนะว่านางจะตอบว่ารัก
นี่ค่ะน้ำมือน้ำมือได้เลย
เมื่อกี้ที่ถามคือมั่นใจมากว่านางจะตอบว่ารัก ทุกคนเดี๋ยวนี้มันจะมีการเอา sharp liner มาทำอันนี้ด้วยนะทำจุด ทำไฟอะ
ชูมือให้เยอะหน่อย
อีกหนึ่งนาทีจะปล่อยนาทีทองนะจ๊ะ
เอ้ยปล่อยนาทีทองหน่อยเร็วคนขึ้นมาแล้ว ใครอยากได้บ้างคะปกติชิ้นละหกสิบเก้าแต่เดี๋ยวให้สามชิ้นเก้าสิบเก้าบาท น้ำท่วมไหมเจนนี่อยู่กรุงเทพค่ะน้ำไม่ได้ท่วมค่ะ
เอ๊ะจะลงอ่ะ
มา สี่พันเจ็ดร้อย คนกับ สองแสน หัวใจ ตัวเองรีบกดนะเจนนี่จะมีนาทีทองให้ก็คือสามชิ้น จะได้ลิปที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ด้วย บีขึ้นตะกร้ามาเลย
จัดไปค่ะคุณแม่
จากชิ้นละหกสิบเก้าบาทที่รักเอาไปสามชิ้นเก้าสิบเก้าบาท สามชิ้นเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะค่ะ
ได้มาสคาร่าขนตาพุ่งนะคะตัวนี้นะคะ ด้วยพลัง super เอ่อ super fiber lash นะคะสูตรทนเหงื่อไม่เลอะระหว่างวันหัวแปรงฟูปัดง่ายนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขียนคมสีดำคมกริบไม่เลอะระหว่างวันนะคะปริมาณคุ้มสุดๆได้ลิปอีกหนึ่งซองสามชิ้นเอาไปเลยทั้งหมดเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
มันเจ็บอยู่ที่มันนี้ยังไงอ่ะ
ขออนุญาตปัดมาสคาร่าเพิ่มหน่อย
ที่ติดพี่ซูเห็นที่ติดน้องไหม
อยู่ข้างบนค่ะ
อ่ะพี่ซูเจอค่ะพี่ซูเห็น
ตกลง ตกลงบ้านใครว่างอีกไหมคะ อ้าว ขออนุญาตปะ
กดเลยนะคะ ให้เวลาอีกสิบนาทีสุดท้ายก่อนที่จะลงไลฟ์นะคะ ปล่อยโปรให้สามซองเลย
ให้ไปเลยค่ะนาทีทอง
สวยๆจึงๆอุ้ยตาเบลมากค่ะคุณแม่
ต้องใช้แล้วลูกต้องมีติดกระเป๋าไว้ค่ะ
อุ้ยสวย
สามชิ้นแบบนี้แค่เก้าสิบเก้าบาทนะคะให้ลิปอีกหนึ่งซองไปด้วยยืนยันในตะกร้าให้ไวค่ะอย่าปล่อยให้คนอื่นกดคนเดียวค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ ไม่อนุญาต
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์พี่กับลูกก็รักกันดี
ว้า
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์พี่กับยูจินรักกันดีค่ะลูกรักพี่มาก
อย่ามาตก
อย่ามาฉงนะ
ยูจินรักแม่ไหมลูก
ไม่
กดยืนยันในตะกร้าด้วยนะคะสามชิ้นเก้าสิบเก้าบาท
พี่เจนนี่เป็นไรคะ
ไม่ได้เป็นไรค่ะทะเลาะกับลูก นะคะ
ไม่อยาก
รู้แล้วค่ะ ก็ได้ยินแล้วแล้วย้ำทำไมอะคะ ไม่รักก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่รักหมามีก็มีเยอะ ใช่ไหมพวกเรา
มาสคาร่ากันน้ำไหมเออไม่เยิ้มค่ะ
อ่ะดู ทั้งคู่เลยมัสคาร่าไม่เยิ้มนะคะส่วน sharp liner ตัวนี้นะคะกันน้ำนี่เช็ดกี่รอบแล้วตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนถึงตอนนี้ยังเช็ดไม่ออกเลย
งานเข้าค่ะ บอกเลย
ใช่ค่ะเช็ดกี่รอบแล้วจนถึงตอนนี้ยังเช็ดไม่ออกเลยตัวเอง นะคะอีกแปดนาทีเท่านั้นนะคะใครจะซื้อรีบกดรีบจิ้ม
จอไม่ดับ จึ้งนะ
แปดนาทีเท่านั้นสามชิ้นเก้าสิบเก้าบาท
โอ้ช้ำแล้วซ้ำอีกอันนี้
เออ
ไม่รู้ไหมเจนนี่บอก
ยูจินรักเจนนี่ค่ะเขาแค่ล้อเล่น
จ้า
รักใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะ
กันน้ำดีมากใช้มาหลายอันแล้วพี่รู้จักพี่พายไหม
ขอรู้จักค่ะแม่รำแล้ว
มามีน่าสงสารจัง
เส้นเล็กเขียนง่ายกันน้ำดีมากค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปเติมหางคิ้วหน่อยสิ
ยูทำงานการไฟฟ้าเหรอลูก
มีใครเอา sharp liner ไปเติมคิ้วบ้าง เจนนี่เป็นคนทำนะ
ไม่ใช่
รู้แล้วค่ะ
ไม่ใช่ฉันร้อนไม่ใช่
อ๋อเออล้างไม่ออก <laughs> แล้วก็คือวาดคิ้วเข้าไปเพิ่มอีกก็คือล้างไม่ออก ถ้าใครอยากได้ลิปตัวนี้ด้วยนะ
นะ ดุน
ลื่น ให้แม่ช่วยไหมคะ
ไม่เดียว
ยูจินรักป๊าป๊าไหม
เพิ่งเข้ามาสามชิ้นมีอะไรบ้างคะ
ไม่ทำแบบนี้
แล้วรักป๊าป๊าไหมคะ
รักค่ะ
แล้วรักหมามีไหมคะ
ไม่ค่ะ
มันต้องเปิดซึกแล้ว
พี่รู้อยู่
ทุกคนรีบจิ้มหน่อยนะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วสองทุ่ม เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วสองทุ่ม อะไรนะคะ อ๋อ พี่โมจิรักหมามีเหรอคะ รักเหมือนกันค่ะ ขอไปนอนด้วยได้ไหมอ่ะ
บ๊ายบาย
บ้านนี้ไม่มีใครรักเจนนี่ค่ะ ขอไปนอนด้วยนะ ได้ไหมคะ ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าเลย อย่าร้องไห้ล่ะ ร้องไห้หรือเปล่า
อยู่ที่เดิมไม่เหมือน
ยูจีนร้องไห้ไหมคะ ร้องไห้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อุ้ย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 
ทุกคนอีกห้านาทีนะโปรทองนาทีทอง
เปล่ายังไง
ไม่ อืม
ไม่ยุ่งก็ได้ นาทีทองอีกห้านาทีเท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะ
อีกห้านาทีนะคะ ลูกค้าค่ะอย่าลืมนะคะ กดใส่ตะกร้าไว้ไม่ได้นะคะ ต้องกดชำระกดยืนยันด้วยนะคะ บ้านเจนนี่ที่กรุงเทพตอนนี้ไม่ท่วมค่ะ แต่บ้านที่ค่ายเพลงก็ไม่ท่วมเหมือนกัน แต่ตอนนี้นะคะ คนใต้บ้านเริ่มน้ำท่วมเลยนะคะดูแลตัวเองด้วยนะมีสตินะเธอ ตรงไหนมีไฟตรงไหนเดี๋ยวไฟเดินน้ำท่วมน้ำท่วมอย่าไปเดินรารานะคะ ให้เรามัดระวังให้ดีที่สุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะอันตรายมากนะไฟไฟจงไฟช็อตได้เลย อย่าไปจับอย่าไปดึงอะไรเด็ดขาดตู้รัวตู้ไรถ้าน้ำท่วมอยู่อย่าไปจับไปแทงเลยค่ะออกมาก่อนยายออกมาก่อนนะคะ อย่าเข้าไปแค่เด็ดขาดนะด้วยความปรารถนาดีนะตัวเองนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสองซองปกตินะคะร้อย
ยี่สิบแปดบาท
ร้อยสิบแปดบาท แล้ววันนี้สองซองเนี้ยให้เก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ให้ลิปซองที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอไปอีกหนึ่งนะคะ อีกสี่นาทีเท่านั้นคุณพี่
ลิปซองเนี่ยหนูซื้อบ่อยมันซองละสิบเก้าบาท
ชอบไหม ใช้ดีปะ
ชอบ ใช้ดีค่ะชอบสีเบอร์สองอ่ะ
ใช้ดีชอบสีเบอร์สอง ใช้ดีชอบสีเบอร์สอง <laughs> ป๊าป๊ารักเจนนี่ไหม
เนี่ย
ชอบเรียกว่ารู้คนนั้น ไม่มีปลายทางเหรอคะไม่มีค่ะเพราะว่าวันนี้ราคาสุดปังสุดปึ้งนะคะราคาสุดปังสุดปึ้งขอดูมัสคาร่าอีกทีหนึ่งได้ค่ะตัวเองนี่ดูเลย ดูนี่หัว
อุ้ยกดได้ห้าสิบบาทสั่งแล้วค่ะคุณพี่แจ๋วคุณเอาโค้ดจากไหนมาคุณพี่ฟิล
แจ๋วสมชื่อไปเลย นะคะ เฟลคนชื่อเฟลไม่ได้โค้ดเพราะเฟลอะไรไม่ใช่ น้องลิลลี่ไปไหนไม่รู้ค่ะตัวเองเดี๋ยวน่าจะมาเดี๋ยวพี่โทรถามให้นะคะอีกสามนาที ได้ลิปได้มาสคาร่าได้ sharp liner ในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะตอนนี้ตะกร้าแตกแตนมากนะคะฮอตเก้าเก้าเก้าบวกไปแล้วนะคะยืนยันในตะกร้าทุกคนอย่าทะเลาะกันในไลฟ์ค่ะรักกันไว้ค่ะคนไทยกันมีอะไรกันค่อยๆแก้แค้นกันจ้า
ที่เข้ามากับมันนี้อ่ะ
อามีไปนอนบ้านพี่ชมพู่
เรื่องวันนี้
จริงหรือเปล่าคะกอดกัน อามีก็รักอยู่ๆนะคะขอโทษค่ะก่อน
ได้ค่ะ
แม่พาไปหาน้องคาโลนะ
ค่ะ
โอเคหอมแก้มกัน ไปไปใส่รองเท้าค่ะเตรียมกระเป๋าเลย
งานเข้ายูทูบ
เป็นไง งานเข้าอยู่ยู งานเข้าเลยเหรอแม่พาไปเที่ยวบ้านน้องคาโลมันคืองานเข้าเลยเหรอลูก
มามีมามีบอกไว้ให้หน่อย
ได้ค่ะพี่บีเปิดไฟให้หน่อยป้าแนนเปิดไฟให้หน่อยไปเร็ว
ตรงไหนอะ
อีกสองนาทีที่รักไม่ยืนยันก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะคะเสียดายมากเลยนะตัวนี้นะคะคุณภาพสุดคุ้มราคาสุดปังเลยนะคะตัวเองจ๋า กดในตะกร้าได้เลยนะคะกดในตะกร้าได้
อ่าน้องเขาด่าอะไรกันนั่นในคอมเมนต์
อุ้ยเป็นคนไทยด้วยกันมีอะไรค่อยๆแก้แค้นกันค่ะอย่าทะเลาะกัน
แก้ไขแก้ไขค่ะ
อ๋อค่ะ
เขามีเรื่องอะไรกันแล้วฮะ
มีเรื่องอะไรกันคะกดในตะกร้ากดนะคะอีรอบอีต๊อกกันบันพลึกกดในชากดค่ะเก้าสิบเก้าบาทได้สามชิ้นค่ะอย่าเพิ่งรบอย่าเพิ่งตบถ้ายังไม่โอนนะคะกดยืนยันในตะกร้าด้วยนะคะอย่าเพิ่งรบอย่าเพิ่งตบกันค่ะ
แยกก้นค่ะแยกก้นแยกก้นอย่าจะตุ้นอย่าจะตุ้น
เด็กกินทอมก็มีหัวใจ
อันนี้เหรอคะอันนี้พาเอาไปบ้านน้องค่ะใช่ไหมคะ รองเท้าเราอยู่ไหนคะเนี่ย
อื
รองเท้าอยู่ไสนี่
ม คนไทยด้วยกันค่อยๆทับถมกันค่ะ
โอ้
เก็บของเตรียมรถเลยพี่แนน จ้า
จบเราเองเหรอ
พี่ซูเตรียมของเลย กดไม่ทันเลยอุ๊ยยังทันอยู่นะ
กดไม่ทั น
อ่ะอีกหนึ่งนาทีอ่ะให้กดอีกหนึ่งนาทีค่ะตัวเองสามชิ้นเก้าสิบเก้าบาทนะคะตัวนี้นะคะในส่วนของ Magic Sharp Liner นะคะของอินนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นมัสคาร่ายกขนตานะคะตัวเด่นตัวดังนะคะตัวขายดีเลยแล้วก็กดตอนนี้นะคะหนึ่งนาทีสุดท้ายให้ลิปที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอไปอีกซองสามชิ้นเก้าสิบเก้าบาท
Let's go.
เรียก
เรียกู เรียกู
อืม
ยูจินขา
ไอ้เราไปเป็นทีม
ยูจินขา ตกลงรักมามีแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ปิดแล้ว
ตกลงรักมามีแล้วใช่ไหม
ไป
เด้อ โอเคหรือยังเรียบร้อยขอบพระคุณทุกออเดอร์ค่ะน้องเบียร์ตะกร้าลงได้เลยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะพาลูกออกไปข้างนอกก่อนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเขียนนะเรื่องให้ดูใหม่นะคะจะมาปัดมาสคาร่าให้ดูใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่กดตะกร้าส่วนใครที่ยังไม่กดก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะตัวเด่นตัวดังเลยนะคะใช้ดีติดทนนะคะกันน้ำนี่เช็ดไม่ออกสักทีเนี่ยมือก็ถูไม่ออกใครที่ถามว่ากันน้ำกันเหงื่อไหมนะคะดูเลยนะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีทุกคนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ